ค่ะ นักศึกษามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับนโยบายกัญชาเสรีนะคะ แล้วก็คิดว่า มีผล ต่ออุตสาหกรรมในการท่องเที่ยวหรือไม่นะคะ คิดว่า นโยบายกัญชาเสรีนะคะ ในทางการแพทย์เนี่ยเป็นนโยบาย โดยมีสาระสำคัญนะคะ เกี่ยวกับการผลักดันให้กัญชานะคะ เป็นพืชทางการแพทย์ค่ะ ที่ต้องการให้รัฐบาลส่งเสริมให้เกิดการปลูกกัญชาได้อย่างเสรีนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อจำหน่ายเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตยารักษาโรคนะคะ หรือเพื่อการรักษาทางการแพทย์ค่ะ อันนี้คือทางการแพทย์โดยเฉพาะเลยนะคะ ใช้คิดว่าน่าจะควรใช้ให้มันถูกถูกทางนะคะ แล้วก็คิดว่ามีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือไม่นะคะ คิดว่า ไม่มีค่ะ เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยมีการเปิดกว้างนะคะ ในการใช้กัญชาเป็นอย่างมากค่ะ ทำให้ช่วยกระตุ้นนะคะ ในเรื่องของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศของเราค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวโดยส่วนใหญ่นะคะ จะมักจะท่องเที่ยวในสถานบันเทิงค่ะ ซึ่ง ถ้ากัญชาในประเทศเรามันเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ มันก็ อาจจะทำให้กระตุ้นเรื่องของนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ